ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก เก้าเก้าแปด เจ็ดหนึ่งห้า ล่าง แปดเจ็ด ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับก็มีพี่น้องหลายท่านเนาะครับเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาครับ กะถือว่าโชคหมานกันครับผมหลายท่านเลยแหละครับ สำหรับท่านที่จับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับจากการวิเคราะห์ครับก็ถือว่าครับผม สังเกตแม้กระทั่งคำเว้าเนาะพี่น้องครับผมครับซึ่ง งวดนี้ครับผมจะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับพี่น้อง ครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับค่ะ เด่นเบิดทั้งหนึ่งทั้งสองนะพี่น้องครับเด่นหมดทั้งหนึ่งทั้งสอง ครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ค่ะ เข้าที่เลขวิ่งหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้องเพราะว่าเลขออกหนึ่งห้าครับผม ครับ เจ็ดหนึ่งห้า ครับ กระแปลกเนาะอาจารย์อันพี่น้องครับผม ตัวเลขแนวทางหลายสำนักมาชนกันที่สิบสี่ครับผมชนกันที่สิบสองครับ เป็นเรื่องที่ แปลกมากเลยครับมาตั้งแต่คนละ โอ้ไกลกันพี่น้องครับผมซึ่งอาจารย์หวยแต่ละอาจารย์จะจะบอกคุยกันนี่พี่น้องเวลาที่คำนวณหวยสิเอาตัวใดสิวิ่งตัวใดสิจับตัวใดครับแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ก็มั่นใจตัวเลขแนวทางตัวเองครับ ซึ่งมีความมั่นใจสูงก็เพราะว่ามันชนกันเยอะครับงวดว่างหันที่ได้พลาด ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะกะ ครับ ใกล้เคียงครับพี่น้องครับก็หลุดไปนะครับเนาะครับสำหรับงวดนี้ก็มาติดตามเบิ่งกันครับว่าตัวเลขอาจารย์จะมี ครับผมตัวเลขแนวทางตัวใดกันบ้างนะครับเนาะมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับขออนุญาต ปรับมุมกล้องครับผมขยายพี่น้องเห็นกันชัดๆเนาะครับเนาะ ครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ ครับก็คือ วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบสี่ ครับวันจันทร์ที่สิบสี่ ครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนพิมาย สวยงามมากขีดเส้นพี่น้อง กลับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับผม บนล่าง บนล่างวิ่งรูดครับ ครับสำหรับเลขวิ่งของท่านอาจารย์มื้อนี้กายมา สองตัวคือเก่านะครับเนาะ ศูนย์กับแปดครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นแล้วนะครับเนาะเลขวิ่งครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม เด่นศูนย์รองแปด ครับ มาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่ครับผม ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ คู่แรกกะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า ครับ สำหรับงวดนี้ท่านอาจารย์ก็มีตัวกันมาให้เนาะครับเนาะ สามห้า สามเจ็ด ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนอย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับสำหรับตัวเด่นๆครับพี่น้องที่ติดศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ครับสำหรับตัวรองก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้า ครับฝากเอาไว้ครับกับ ตัวกันครับพี่น้องครับซึ่งตัวกันนี่เป็นตัวที่ มักจะมาดีนะครับเนาะครับกระมัดระวังกันครับสำหรับสามห้า สามเจ็ดนะพี่น้องครับเป็นตัวที่ บ่สามารถทิ้งได้เลยครับผมครับ จนเอามากันไว้แล้วพี่น้องครับเพราะว่า บางครั้งเวลาเราคำนวณมาพี่น้องตัวเลขที่ ควรระวังคือเด่นๆแล้วก็ตัวกันครับเพราะว่าเป็นตัวที่ คิดว่าตรงนะพี่น้องคำนวณไปในก็ยังติดมานำครับ ก็ฝากกันเอาไว้ครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะที่กำลังเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับผมนำกันกับบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับกะอย่าลืมครับพี่น้อง ครับเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องกันเอาไว้ครับผมครับเพื่อท่านจะบ่พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางครับจากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางพี่น้องแคปไว้แล้วก็อย่าลืมครับเอาไปไว้เทียบเคียงเนาะพี่น้องเนาะกับอีกหลายๆสำนักที่จะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับกันต่อไป ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนครับผม ที่เห็นตัวเลขแนวทางอาจารย์ในงวดที่ผ่านมาครับผมเลขวิ่งเข้าเต็มๆเด้อพี่น้องสำหรับเลขจับคู่กระลุดกันครับผมครับก็อย่าประมาทครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เขาที่ติดเมื่อกี้นี่สองงวดติดกันเลยครับก่อนงวดที่จะหลุดเนาะพี่น้องครับก็ ถือว่าบ่ธรรมดาครับผมครับตัวเลขน้อยหางครับฝากพี่น้องเอาไว้ครับเวลาพิจารณาเทียบเคียงตัวเลขแนวทางก็อย่าลืมเลขวิ่งเลขจับคู่ครับเด่นๆเอาไปจับขึ้นมายกขึ้นมาใส่กันเบิงหาตัวเด่นให้ได้ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นนักคิดนักเขียนหรือว่าครับกำลังจะเป็นนักสังเกตการณ์เนาะครับเนาะครับพี่น้องมีโอกาสสูงเลยครับผมครับสังเกตจากคำเว้าของครับผมบ่าวแหลมการบรรยายการหยิบยกขึ้นมาครับ จะเฮ็ดให้พี่น้องครับผมจับตัวเลข เห็นได้จากงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับเห็นพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านที่เพิ่นสังเกตครับผมว่าบ่าวแหลมมักจะจับสูตร หนึ่งกับสูตรสามจังซี่ครับผมยกตัวอย่างครับเพิ่นก็ไปจับประกบกันเบิ่งเพิ่นก็ได้เต็มๆครับผมก็ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ก็ฝากเอาไว้ครับอีกหนึ่งสำนักนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกาวพารวย ก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาครับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนพิมายครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม